ศาลไม่ให้ประกันพิ้งกี้ สาวิกากับแม่ คดีหลอกร่วมลงทุนแชร์ forex คอตกเข้าเรือนจำ วันที่ สิบแปด สิงหาคม ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ สี่ ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดช หรือชื่อเดิมสรายุทธชัยเดช พี่ชายดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา กับพวกรวม สิบเก้า คน ในความผิดฐานโดยทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง โดยคำฟ้องระบุพฤติการว่า จำเลยกับพวกรวม สิบเก้า คน มีเจตนาทุจริตหลอกลวง โดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ผ่านระบบเว็บไซต์แชร์ forex และผ่านทางระบบ Facebook ชักชวนประชาชนนำเงินมาร่วมลงทุน โดยอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนซื้อขายเทรดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ประกอบกับจำเลยทั้ง สิบเก้า คน ได้อาศัยโอกาสจากการมีชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือของจำเลยทั้ง สิบเก้า คน ที่เป็นดารานักแสดง นักร้อง บุคคลในวงการบันเทิง บุคคลในวงการชั้นสูง หรือไฮโซ และรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับจำเลยทั้ง สิบเก้า ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ และโดยการหลอกลวงดังกล่าว ทำให้ประชาชนผู้เสียหาย หลงเชื่อถูกหลอกลวง โดยได้ไปทรัพย์สิน ซึ่งเป็นเงินรวมผู้เสียหายจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกัน มีความเสียหายรวม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ต่อมาจำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว โดยศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา และพฤติการแห่งคดีแล้ว เห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียตามฟ้องมีจำนวนมาก กรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยที่สอง นางสาวสาวิกาชัยเดช และสริญญาชัยเดช จำเลยที่สาม มารดาของพิงกี้ น่าจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ยกคำร้อง ก่อนคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลาง ทั้งนี้ศาลประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขดำ และสอบคำให้การจำเลยทุกคนแล้ว ให้การปฏิเสธต่อสู้คดี ศาลจึงนัดคู่ความตรวจพยานหลักฐาน วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ เวลา เก้าโมงเช้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ยื่นฟ้องจำเลยบางส่วนไปแล้ว โดยในวันนี้ยื่นฟ้องเพิ่มอีก เก้า คน ซึ่งรวมนางสาวสาวิกาชัยเดช และสริญญาชัยเดช โดยที่ผ่านมาที่อัยการยื่นฟ้องศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวจำเลยทุกคน โดยมีจำเลยคดีนี้ถูกคุมขังวันนี้รวมทั้งหมด สิบเก้า คน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด